โอเคนะฮะก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับก็วันนี้ก็อยู่ใน map อะไรสัก map หนึ่งนะครับ อ๋อ ให้พิมพ์เหรอ นี่ก็บาร์เซโลนาบาร์เซ โลนาเยสง่ายเกิน อันนี้ก็เรอัลมาดริดเรอัลมาดริด อ้าวไม่ใช่เฉยอะไรวะ เรอัล มาดริด มาดริดนะครับ เปเช เปเช เขียนสั้นๆได้ปะวะเอา พี เอส แมนซิตี้แมนซิตี้ เอ้ยง่ายเกินอันนี้ก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอออันนี้ก็ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล อันนี้ก็เอซีมิลานมันง่ายจังวะลาน นี่ปะ ใช่ นี่ก็เชลซีนะครับ เชลซีตอนนี้โอ้โหนะครับ น่าสงสารเหลือเกินนะครับใครที่ดูบอลนะ อันนี้อะไรวะ บีอาร์เรยัล เขียนไงอะบีอาร์เรยัล นี่ ดู Google เลยแค่นั้นเดียวโซเซดัดเดียว โซไซดัด มันยากมากเลยท้ายๆอ่ะโซไซ ไซดัดอันนี้นาโปลีนะครับ นาโปลีง่ายเกินอันนี้ ดอทมูนนะครับโอ้ดอทมูน ดอทมูน อ่าอันนี้ก็โอ้โห ชื่อมันก็โปอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย อา อาร์เซนอลครับ ง่ายเกิน มึงต้องเขียนว่าเวสยูไนเต็ดไง อ่าต้องเขียนนะ เวส ยูไนเต็ด อ้าวไม่ใช่ มึงต้องเขียนเต็มวะ มึงต้องเขียนห่างกันใช่ไหมเนี่ย อีเด็กขี้อ่ะโอ้โหใครจะไปรู้วะ เออยินดีด้วย Join the Amazing จะ อ้าว เอา แค่นี้ ดู Google เลยแค่นั้น